ค่ะสวัสดีนักเรียนต้นทางแล้วก็ขอสวัสดีครูและนักเรียนปลายทางนะคะวันนี้เราก็มาพบกับวิชาสุขศึกษาในชั้นประถมศึกษาปีที่1เช่นเคยนะคะ เป็นไงคะเด็กๆสบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย สบายดีเหมือนเคยแต่ยังมีบางคนค่ะนักเรียนยังแต่งกายขณะที่ครูกำลังพูดอยู่เลย มีใครเอ่ย แต่งกายยังไม่เสร็จ ยังมีไม่เป็นไรนะคะคุณครูให้เวลาแต่งกายให้เรียบร้อยก่อนที่จะเรียน เดี๋ยวในสัปดาห์ หน้าเรา จะมีกิจกรรมวันพิเศษเป็นวันอะไรใครรู้บ้าง วันแม่แห่งชาติเหรอคะ วันพ่อแห่งชาติวันพ่อแห่งชาตินี่เกี่ยวกับใครคะ
เกี่ยวกับพ่อ
เกี่ยวกับใครเอ่ย เกี่ยวกับพ่อแล้วพ่อที่เป็นพ่อของประเทศไทยนี่ใครเอ่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมคะหรือว่าในหลวงของเราแล้ว วันพ่อแห่งชาติหรือว่า วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เด็กๆจะทำอะไรให้พ่อได้บ้างคะ ตั้งใจเรียนทำอะไรได้ เรียนหนังสือเก่งๆแล้วเก่งหรือยังคะ <laughs> ไม่แน่ใจ เอาพ่อของตัวเองก่อนเราจะทำอะไรให้พ่อของเราได้บ้าง ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่ ทำอะไรได้อีกคะ
อ่านหนังสือด้วยจ้าหนังสือ
อะไรนะคะหยอง ฮะ รดน้ำต้นไม้ให้พ่อเอ๊ะ อ๋อคือช่วยเหลือคุณพ่อใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นในหลวงของเราเด็กๆสามารถทำอะไรเพื่อในหลวงได้บ้างคะ
ประหยัดเศรษฐกิจ
เก่งมากเอฟบอกว่าจะทำตัวตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงทำยังไงคะเอฟ ประหยัดน้ำประหยัดรายได้ก็คืออยู่แบบพอเพียงห้ามซื้อขนมนะคะ <laughs> ทำไม่ได้ต้องซื้อขนมก็คือใช้ชีวิตแบบพอเพียงทำอะไรได้อีกง่ายมากเลยเพื่อในหลวงของเราเนี่ยค่ะ เป็นเด็กดีหน้าที่ของเราที่เป็นพลเมืองของพระราชา หน้าที่ของเราก็คือเป็นพลเมืองที่ดี มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาและก็พระมหากษัตริย์นะคะ ขอให้เด็กๆทำตัวให้เป็นเด็กดีด้วยเพื่อในหลวงของเรานะคะ เด็กๆรักในหลวงไหมคะ ใครรักในหลวงยกมือขึ้น คุณครูก็รักนะคะ เอามือลง ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของอาการเจ็บป่วยยังไม่ออกกำลังกายค่ะ เราจะเรียนในหัวข้ออะไร เดี๋ยวคุณครูจะบอกอีกที เดี๋ยวก่อนที่เราจะเรียน มาออกกำลังกายก่อน เอายืนขึ้นค่ะ เอายืนให้กระฉับกระเฉงเร็ว อ้าวแตะไหล่คน เต้นเต้นค่ะเต้นเลยค่ะ
มาเถิดมา มาเถิดมา ใช้เวลาว่างให้สนุก ใช้เวลาว่างให้สบาย มาเถิดมา มาออกกำลังกาย เพื่อร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง และเงยศีรษะ ตามจังหวะเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ยกหัวไหล่พร้อมๆกันนะเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ชูมือขึ้นให้เหนือศีรษะปรบมือพร้อมกันนะฟังจังหวะดีๆเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4
อ้าวตอนนี้ลุกขึ้นยืนท่าต่อไปเป็นการใช้ขา
พร้อมแล้วเรามายืดแขนยืดขาตามจังหวะ ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา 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 ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา
อ้าวตอนนี้ยกเข่าแล้วเตะขาไปแรงๆเลยนะครับเตรียมตัวไป
ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยืดแขนยืดขา ทุกส่วนของร่างกาย มาออ กำลังกายเพื่อร่างกายของเรา
อ้าวนั่งที่ให้เรียบร้อยวันนี้จะมีนิทานมาฝากนักเรียน อยากฟังนิทานไหมคะ ก่อนจะฟังนิทาน เด็กๆต้องทำยังไงก่อนเอ่ยถึงจะฟังนิทาน ให้รู้เรื่อง ต้องคุยกันไหมคะระหว่างที่ครูเล่านิทานให้ฟัง ไม่คุยแต่ตอนนี้มีคนคุยหรือเปล่าเอ่ย ถ้าคุยไม่เล่าละ งอนไม่เล่าแล้วค่ะ ปลายทางเงียบหรือยังเอ่ย เงียบแล้วนะคะเอาทีนี้มาดูนิทานของครูกันว่าวันนี้เราจะฟังนิทานเรื่องอะไร เอามาดูที่สไลด์ของครูนะคะเรื่องอะไรเอ่ย อุ้ยเก่งจังอ่านได้ด้วยวัวสามสหาย ในทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งใกล้ๆชายป่า มีวัวอยู่3ตัวเป็นเพื่อนรักกันและสัญญากันว่าจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปด้วยตัวสีขาวนักเรียนช่วยคุณครูจำชื่อวัวไว้ด้วยนะคะตัวสีขาวเขามีชื่อว่าเวฟ <laughs> ตัวสีชมพูเขาชื่อแครอท <laughs> ตัวที่3ตัวสีเหลืองใช่ไหมคะเขาชื่อวัวหยอง วัวเวฟวัวแครอทแล้วก็วัวหยองเขาสัญญาว่า เขาไปดื่มน้ำสาบานกันว่าเขาจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ เห็นไหมเขาจับมือสาบานกันแล้ววัวเวฟวัวหยองและวัวแครอทนี่ เราจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปนะ ถ้ามีเรื่องอะไร เราจะไม่แยกจากกันและเราก็จะไม่ทิ้งกันโอเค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 ตกลงตกลงตกลงเราจะเป็นเพื่อนกันนะ ดังนั้นวัวเวฟวัวหยองและวัวแครอท จึงมักจะไปไหนด้วยกันเสมอและคอยระวังอันตรายให้แก่กัน ฮ่าฮ่าตามมาตามมา เจ้าเวฟและเจ้าแครอทตามฉันมาตามฉันมาเราจะไปด้วยกัน แต่ว่าในทุ่งนาที่ใกล้ๆชายป่าแห่งนี้ก็จะมีสัตว์ป่ามากมายทั้งมีป่าที่ดีบ้างดุร้ายบ้าง ซึ่ง อ้าวถ้าคุยแข่งนิทานจบแค่นี้นะคะ ซึ่ง ในป่าแห่งนี้มีเจ้าราชาสิงโตตัวหนึ่งซึ่งมีนิสัยดุร้ายและเจ้าเล่ห์จ้องจะกินวัวเวฟวัวหยองแล้วก็วัวแครอทอยู่ สิงโต จึงออกอุบายโดยการย่องไปหาอันนี้เจ้าวัวอะไรคะ เจ้าวัวแครอทบอกเจ้าวัวแครอทว่านี่เจ้าวัวแครอทเจ้าวัวเวฟกับเจ้าวัว หยอง กำลังนินทาด่าว่าแกอยู่อะเนี่ยเขาบอกว่าแกนิสัยไม่ดี ขี้เกียจก็ขี้เกียจ ไม่แบ่งปันก็ไม่แบ่งปันมีอะไรมาก็ไม่ให้กินขี้เหนียวเจ้าวัวแครอทได้ฟังดังนั้น จึงเกิดอาการฉุนเฉียวเฮ้ยจริงเหรอทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้ ต่อมาเจ้าสิงโต พอไปนินทา ไปว่าร้ายแล้วเขาก็ย่องมาหาวัวตัวที่สองก็คือเจ้าวัวอะไรคะ วัวเวฟ สิงโตไปยุแย่วัวเวฟว่านี่วัวเวฟวัวเวฟวัวแครอทกับวัวหยองอ่ะเขานินทาเจ้าแหละเขาบอกว่าเจ้าอ่ะอ้วนก็อ้วน แต่งตัวก็เปื้อนมอมแมมไปหมด เวลาใครมนุษย์จะมาใกล้ก็เหม็นฉุนไปหมด เจ้าวัวเวฟได้ยินดังนั้นก็ฉุนเฉียวโมโหเลยมาว่าฉันได้ไงฉันออกจะหอมครูเผือกหอมฉันก็ยังหอม สิงโตก็ซุบซิบซุบซิบซุบซิบต่อมา พอพูดกับวัวแครอทกับวัวเวฟเสร็จก็เดินมาหาเจ้าวัว หยอง เจ้าสิงโต ก็บอกเจ้าวัวหยองว่านี่เจ้าวัวหยองเจ้าวัวเวฟกับเจ้าวัวแครอทอะมันว่าเจ้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ว่าเหมือนกับว่าเวฟกับว่าแครอทเมื่อกี้ว่าเนี่ยเจ้าหยอง เจ้า เขาเจ้าวัวเวฟกับเจ้าแครอทอะว่าเจ้าอะ ทำการบ้านก็ไม่เสร็จ ลายมือก็ไม่สวย อะไรอีกกินก็จุอาหารก็ไม่มีจะให้กินแล้วกินก็เยอะ เจ้าวัวหยองได้ยินอย่างนั้น กำลังกินหญ้าอยู่ฮะ มันว่าอย่างนั้นจริงเหรอตายละเจ้าหยองก็มีอาการฉุนเฉียวโมโหอย่างแรง พอเจ้าสิงโต ซุบซิบซุบซิบ ที่สิงโตไปพูดนี่เป็นความจริงไหมคะเด็กๆไม่รู้แหละแต่มาดูปฏิกิริยาของเจ้าวัวเวฟวัวแครอทแล้วก็วัวหยองกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ติ้ง ต่อมาวัน ต่อมาเจ้าวัวทั้ง3ตัวก็เริ่ม แตกคอกัน เจ้าแครอทก็ชำเลืองมองเจ้าเวฟกับเจ้าหยอง นินทาฉันดีนักฉันไม่กินหญ้าด้วยแล้วฉันมาทางนี้ดีกว่า เจ้าเวฟฉันไปทางนู้นดีกว่าถ้ามีแกแกก็นินทาฉันอีกเจ้าหยองฉันไปทางนู้นดีกว่าอยู่กับแกแล้วปวดหัวปวดหมองลมไม่ดีลมไม่จอย มันก็แยกย้ายกันไปอยู่คนละทิศละทางจากที่สัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกันคราวนี้แหละต่างคนต่างไปทีนี้ เจ้าสิงโตได้โอกาสเลยจึง งาบเจ้าวัวอะไรไปแล้ว งาบวัวเวฟไปกินทีละตัวทีละตัวอย่างสบายตัวเวฟกินไปหนึ่งตัวต่อมาก็เจ้าวัวแครอทก็โดนกินสุดท้ายก็วัวหยองถูกเจ้าสิงโต งาบไปกินทั้งหมด3ตัว จนในสุดท้าย วัวทั้ง3ตัวมีชีวิตอยู่ไหมคะ ไม่มีโดนสิงโตหลอกกินหมดแล้ว ทำไม3ตัวถึงโดนหลอกกินคะ ไปเชื่อคนอื่นทั้งที่เราเนี่ยเป็นเพื่อนกันซึ่งเราสัญญากันว่าจะเป็นเพื่อนกันจะสามัคคีต่อกันพอไปเดินคนอื่นว่ายังไงคะ ยุหรือว่านินทาทั้งที่เป็นความจริงไหม ไม่จริงแล้วถ้าเราเชื่อเหมือนวัวทั้ง3ตัวไม่ว่าจะเป็นวัวเวฟวัวหยองหรือว่าวัวแครอทไปเชื่อสิงโตง่ายๆซะงั้นเป็นไง ไม่มีความสามัคคีก็โดน ทำร้าย อ้าวปรบมือให้ใครดี สิงโตก็ไม่ได้สิงโตร้ายวัวก็ไม่ได้วัวตายไปแล้วปรบมือให้ใครดีคะ
หย่อนเวฟ
ปรบมือให้ใครดี ผู้เล่าคือใครคะ
คุณ
<laughs> เอาปรบมือให้นิทานเรื่องนี้หน่อย จบแล้ว ทีนี้